จ้าเอ๋ สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้า คอยก็สบายดีอยู่ ได้หยังกินเที่ยงพวกเจ้านี่สิบ่ายโมงสิบ่ายโมงแล้วนี่สิเที่ยงแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวกินก็เฮ็ดหยังบ่ก็สิเฮ็ดแรปพี่น้องเฮ็ดแรปเต้นแรปไหมพี่น้องเต้นแรปไหม แม่เต้นแรปไหมพี่น้องพวกเจ้าเต้นเป็นบ่เต้นแรปข่อยเต้นเป็นอยู่ข่อยเก่งนี่นี่นี่ ก็สิเฮ็ดกะบะกะบะเพิ่นว่าแรปว่าซั่นว่า มื้อนี้บ้านเฮาเอิ้นกะบะเนาะจ้ะนี่แผ่นกะบะข่อย นี่เห็นบ่เมื่อกินน้ำข่อยเด้นี่แผ่นกระบะข่อย ก็จะใส่นี่มันนี่ข่อยก็สิใส่เนย ครีมมาจากครีม แม่มะแนวว่าเขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นครีมนี่ล่ะเพราะเอิ้นพวกอันพ่อใหญ่เพิ่นเอิ้นแม่มะแนวว่าซั่นข่อยก็เอิ้นบ่ถูกนำเพิ่นข่อยก็เอิ้นไปทั่วทีปบ่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอซิก่อน นี่หาปาก นี่บ่ อืมบ่ทาไปเลย ทาไปเลยพี่น้องเอาครีมทาไปเลย ครีมนี่มันนัวมันมัน ใส่แล้วแต่เธอสิมักไข่หลายไข่หน่อยแล้วแต่เธอนะ นี่ล่ะ พี่น้องไปเฮ็ดกินเด้อ ใส่ไปเลยนี่ สุดยอดเลยเห็นบ่เป็นแบบนี้เห็นบ่ เห็นชัดบ่กล้อง กล้องอันนี้มันเฮ็ดได้โดนเหรอเด้ให้ให้เพิ่นเฮ็ดให้ให้ให้ร้านร้านที่เพิ่นขายกล้องให้เพิ่นเฮ็ดให้ อืมเพิ่นเฮ็ดให้แล้วเพิ่นว่าคันคันเฮ็ดอันคันเฮ็ดกล้องที่อันที่มันเฮ็ดได้โดนๆอันกล้องสิบ่ค่อยชัดว่าซั่นบ่เหมือน เอช ดี ว่าซั่นคัน เอช ดี มันเฮ็ดได้ มันเฮ็ดได้เท่าใด เอช ดี เพิ่นว่าสิบเจ็ดนาทีหรือสิบเจ็ดนาทีมันสิตัดไปอีกวิดีโอหนึ่งเป็นเป็นสิบสองนาทีแม่จ้ะ เอช ดี อันนี้มันบ่แม่น เอช ดี ก็ซ้ำมันเป็นหยังบ่เป็นหยังจ้ะบ่แม่น เอช ดี มันก็เป็นรสดีก็ซ้ำมันเนาะจ้ะเนาะเป็นรสดีมันได้มันได้เห็นเอ่อ มันได้เห็นน่ะแบบว่าบ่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 เป็นหลายตอนแม่เนาะจ้ะเนาะมันก็เห็นชัดอยู่เด้เห็นความงามข่อยชัดบ่จ้ะ อืม คันเห็นความงามข่อยชัดแสดงว่ากล้องชัดอยู่ อืมข่อยก็ว่าจังซั่นอ่ะ มันนี่ข่อยสิเฮ็ดอันนี้พวก พวกเจ้าจะมาโอ้ยอันข่อยล้างน้ำมันหยดพี่น้อง ซื้อมาเมื่อวานซื้อมาใหม่วันนี้มาล้างน้ำยังหยดออกบ่ทันได้หมดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตก่อนเด้อจ้าเด้อ ขออนุญาตเช็ดน้ำก่อน ขออนุญาตเช็ดน้ำก่อนพี่น้องน้ำซื่อน้ำซื่อ น้ำอีหลีอีหลอนี่ก็สิเอานี่ออกกันนะ นี่อันนี้มันสิแก่คันอันแก่แก่จังสิพี่พี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นกินแบบอ่อนๆคอยกินแก้วไปอย่างนี้นะ นะ บ่เป็นหยังจ้ะ คนไทยเฮากินผักแก่ๆก็บ่เป็นหยังจ้ะให้หยังแก่ๆให้หยาบๆเหนียวๆนี่กินไปโลดมันแซ่บมันบ่จ้าแม่นบ่เนี่ยหั่นไปได้นี่ ตัดเกินจักหน่อยใส่โรยไปเลยพี่น้องใส่โรยไปเลย อืมบ่ง่ายพี่น้อง มากินน้ำข่อย บัดนี้อีหยังอีก ใส่บักเขือเทศบักเขือเทศหน่วยใหญ่บ่ อันหน่วยใหญ่ๆกว่านี้กินหมดแล้วเนี่ยเหลืออยู่หน่วยหน่วยปานกลาง เหลือหน่วยปานกลาง อืมบ่หั่นไปเลย เห็นบ่ หั่นบางๆนี่จักหน่อย มันจังสิได้กัดกัดกินแซ่บไหมพี่น้อง อืมบ่ใส่ไปเลยบัดนี้ใส่ไป อืมใส่ไปพี่น้องง่าย เห็นบ่ บัดนี้ก็สิม้วนบ่ได้เพราะว่าหยังบ่เพราะข่อยใส่ผักหลาย นี่ตัดไปชิ้นน้อยๆเลยบ่ต้องเอามันถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตัดไปชิ้นน้อยๆเลยนี่เห็นบ่ อืมสุดยอดเลยพี่น้องเลยสแมนแตน ใส่ตู้เย็นไว้ นี่ใส่นี่ ด้วยสแมนแตนมันก็สิฝานเปียกก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนค่อยพอปากกันนี่ โอ้ยเป็นหวัดอ่ะมันเป็นหวัดหรอกพี่น้องอากาศมันสิแบบว่า เย็นๆแน่มันก็โอเคไงอากาศมันดีมันก็ สิน้ำมูกไหลในจักหน่อยอันนี้เห็นบ่ ปาดออกมันอ่อนอ่อนพี่น้องจ้าบ้านไม่ต้องปาดเปียกออกมันเหมือนได้ปาดเพราะเป็นพิธีพี่น้องเพราะให้มันกินสงอกแซกแงกกระจอกกระแจกนะพี่น้อง บ่ พอแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้ว บ่ แตงกวาข่อย แตงกวาค่ะแตงกวาอืม พี่น้องทั้งเหนือบ้านเฮาก็มากินแลบด้วยกันเนาะเจ้าเนาะนี่น้องแกยะแลบให้กินน้องยะล้ำล้ำนะเจ้า น้องยะล้ำขนาด น้องยะโพดยะโพเจ้ายะล้ำแต่ล้ำว่า ก็ใส่จะอี้นะเจ้าใส่จะอี้ใส่ไปเลยเจ้า นี่เห็นก็ มันจะล้ำขนาดเจ้ามันยาจะอี้นะเป็นทูน่าก็ได้นะเจ้าเป็นทูน่าก็ได้อันนี้ปอแล้วเห็นก็บ่ต้องใส่นักเจ้าถ้าใส่นักมันจะกินบ่มันจะ มันกินหมดอยู่เจ้าแต่ว่ามันจะพันบ่ได้นะเจ้าเข้าปากอยู่หอล่ำบะล่ำบะเหลือเหลือเหลืออ่า อ่า อันยังก็นึกบ่ออกเหลือไอ้ นักเหลือไอ้ เมี่ยงปลาทูที่น้องกินวันนั้นนะเจ้าเนาะเมี่ยงปลาทูวันนั้นโอ้คำใหญ่คำแต่คำว่า ก็ เฮ็ดไปเลยพี่น้อง ไม่พื้อไม่พื้อแล้วทั้งเหนือทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งอีสานเอาไปเลยพี่น้อง ไม่เป็นไรค่ะถูกแล้วคำภาษาไทยบ้านเฮาก็ได้เห็นบ่ไม่เป็นไรค่ะใส่ไปเลยใส่มีอะไรก็ใส่ไปเลยใส่ไปเยอะๆถูกแล้ว ลองเบิ่งซะแล้วเอาอันเอาออกไปก่อนพอสิอัน นี่เห็นบ่แนวแนวอันนี้ข่อยแนวขูดแนวขูดแครอทข่อยอืมขูดไปเลยจ้ะคมอย่าให้มันถึกมือได้อถึกมือเจ้าบาดเลือดออกได้กินทั้งเลือดนัวไปน้ำกันเด้ เห็นบ่ อืมใส่แครอทใส่ไปโลด ไผมักกินผักหลายๆก็ใส่ไปเลยเห็นบ่ข่อยมักกินผักหลายก็ใส่ผัก อืมเห็นบ่น้องเอ้ยเห็นบ่แล้วดอก อืมข้าวเดียวพี่น้อง มานี่เขาจะเอาอันนี้ใส่ถุงพลาสติกไว้ก่อน พวกเจ้าจำสูตรแล้วนะไปเฮ็ดกินพี่น้องมันแซ่บไปซื้ออันนี้เนี่ยซื้ออันนี้ซื้ออยู่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยห้างสรรพสินค้าบ้านเมืองอุ้ยเมืองไทยเขามันมีหลายโพดนี่ เดี๋ยวนี้สมัยนี้เพิ่นขายแล้วเป็นแบบนี้เนาะหลายโพดไปซื้อแล้วจ้ะซื้อเราไปเฮ็ดกินอยู่บ้านก็ได้แล้วก็ซื้ออันนี้นี่นี่เห็นบ่ นี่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 เบิ่งเบิ่งกองเบิ่งซื้อมันเป็นกองแบบนี้จ้ะนี่นี่ เอามาโรยมาโรยแล้วก็ทาให้มันทั่วบ่ต้องโรยหลายก็ได้จ้ะโรยหลายโรยหน่อยแล้วแต่คนมักนี่บ่ ทามันทั่วที่อยู่แถวบ้านนอกอีสานบ้านเฮาก็เฮ็ดได้จ้ะอืม เพราะว่าที่เมืองไทยเขาเพิ่นมีซื้อแล้วเด้โอ้เพิ่นมีขายแล้วเด้ อันที่เพิ่นเฮ็ดแลบเฮ็ดกะบับขายนี่ก็หลายหลายเฮ็ดไก่เฮ็ดหยังก็ได้แล้วแต่สิมัก เฮ็ดทูน่าเฮ็ดอีหยังทูน่าก็คือปลากระป๋องบ้านเฮานี่แหละจ้ะอันน่ะ ข้อยสิเอานี่ใส่เห็นบ่ข้อยเฮ็ดบ่หมด นี่ข้อยสิใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้แล้วใส่ตู้เย็นโอ้น้ำมูกข้อยก็สิไหลสืบน้ำมูกปานเด็กหน่อยอืม มักอากาศเย็นๆพี่น้องมักมักอากาศร้อนบ่ค่อยมักอันนี้ก็สิใส่ตู้เย็นไว้เห็นบ่ ใส่ไปเลยมีหยังมันนี่ใส่เกลือจักหน่อยพี่น้องสูตรข่อยมันก็สูตรข่อยสูตรสูตรยายชมพู่ดังแปนี่แหละจ้ะสูตรยายชมพู่ดังแปปลาแดกเตะดังดังแปมื้อพี่น้องมื้อนี้บ่กินปลามื้อนี้สิบ่กินปลาร้ามื้อนี้กินอันนี้อยากกินแหมอืมสิเฮ็ดกินให้พวกเจ้าเบิ่ง เห็นบ่ อัน ขี้ข้านตำบักหุ่งเรื่องของเรื่องน่ะเอาปลาเปิดยากใส่เกลือจักหน่อยแล้วก็ใส่พริกไทยนี่จ้ะพริกไทยนี่พริกไทยเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ใส่ไปเลยนี่ แล้วจะไปใส่หลายนี่สูตรข่อยสูตรที่เพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นเฮ็ดจังซี่บ่ข่อยก็บ่ฮู้คือกันจ้ะ บ่ ใส่ไปเลย แล้วล่ะเห็นบ่ นี่มันสิเป็นทูน่าแบบนี้ ใส่ทูน่าก็ได้แต่ว่าข่อยสิบ่ใส่ทูน่า ข่อยบ่ใส่ทูน่า ใส่ทูน่าก็แซ่บใส่หยังก็แซ่บอืมมื้อนี้ข่อยเก็บอันนี้ก่อน เก็บอันนี้ก่อนพี่น้อง เก็บอันนี้ก่อนจะข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮ็ดง่ายพี่น้องบ่เฮ็ดยากเฮ็ดง่ายง่าย ได้กินผักนี่ประโยชน์พร้อมพี่น้องอืมเฮ็ดอันนี้มันผักหลาย ผักหลายบ่มีหยังยากมากมายงั้นเฮ็ดสบายสบายแบบสบายสบาย สไตล์ยายชมพู่ดังแปนี่แหละจ้าดังแปดังแปดังปึ้งนี่แหละจ้าอ่ะก็เช็ดโต๊ะไปก่อน เดี๋ยวขอไปเอาผ้าพื้นใหม่มาก่อนพี่น้องจ้าก่อนแป๊บนึงโฆษณาขายขายยาขี้กระตือ โฆษณาขายยาขายขี้กระตือพี่น้องทาก่อนแป๊บนึง ผ้าค่อยอยู่ซ้ายหนอ อืมมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้ว บ้านนี้เขาสิใส่อันนี้เอานี่ไปไกลๆก่อนนี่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 อิหยังก่อนละเอียน อันโดนัทโดนัทซื้อมาเมื่อวานนี่ล่ะเห็นบ่ กินไปแล้วสองอันบ่มีคนกินอันพ่อใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นลดความอ้วนเพิ่นเลยบ่กินว่าซั่นอีหลาก็บ่ค่อยมักอีหลาว่าอั่นมักแบบที่มีน้ำตาลโรยข้อยบ่ได้ซื้อมีน้ำตาลโรยมาไงข้อยซื้อแบบนี้ข้อยฉลาดไงข้อยซื้อแบบนี้บ่มีคนอยากกิน เนาะข้อยกินคนเดียวนี่เห็นบ่อันนี้เหลือจักหน่อยนี่ ก็สิใส่อัน นี่ซื้อมาอั่นมันก่อนก่อนสองสามวันนั่นน่ะ นี่ใส่ไปเลยจ้ะใส่ไปเลย ใส่ไปโลดเขาเอิ้นอัน อันซาลามิว่าซั่นอันแฟนคลับถามว่า มันคือ มันคืออันหมูยอคือไส้กรอกคือหยังบ้านเฮาบ่บ่คือดอกจ้ะมันเป็นอาหารฝรั่งเพิ่นข้อยก็บอกบ่ถูกว่าคือหยังมีน้องแฟนคลับเพิ่นว่ายายเอาอั่นซาลามิเบิ่งใกล้ๆดูค่าเที่ยหนูสิไปซื้อมากินว่าซั่นว่านี่เด้ออีหล่าอีหล่าคำแพงน้องแก้วคนงามนี่มันเป็นจังซี่ลูกหลานี่บ่นี่ มันเป็นจังซี่เพิ่นสิตัดออกมาเป็นแผ่นๆ อืม เพิ่นสิตัดออกมาเป็นแผ่นๆจังซี่แหมจ้าเห็นบ่เป็นแผ่นๆกลมๆ อืมไปซื้ออยู่ห้างซับปิซับเอ่อเวอร์หาแนวยังไงก็ลิ้นรั่วอ่าลิ้นพันกันไปซื้ออยู่ห้างสรรพสินค้านี่จ้ะหลายหลายไปซื้อรถจ้าอยู่ห้างใดก็มีอืมที่เพิ่นขายพวกอ่านี่ล่ะของจังซี่ล่ะอันนี้ก็เป็นอันเป็น เป็นจังไดล่ะหมูบ่ ข้อยก็อันนี้ข้อยบ่รู้อุ้ยข้อยบ่รู้จักชื่อมัน พ่อใหญ่บอกข้อยหลายเที่ยข้อยบ่รู้จักข้อยกินอย่างเดียวนี่ มันมันก็สิคล้ายอันนี้อันนี้คล้ายๆหมอยหมูหมอยมัน มันก็ด่ากัน ว่าสิว่าว่าสิว่าหมูยอ ว่าสิว่าคล้ายๆหมูยอจ้ะนู้เออพวกเจ้าทับทามบ่ได้ยินแล้วกันมันแบบว่า จังได มันเอาแล้วบทไปน้องมันจะด่ากว่าได้จ้าหักค่อยไว้ มันเสียงไหลมันเสียงไปทั่วทิพย์ทั่วแดนตลอดว้าจะด่ากว่าเด้อด่าโลดบ่ขี้ข้าน ข่อยก็ฮักพวกเจ้าคือเก่าล่ะอันนี้นะเป็นจินคือคล้ายๆหมูยอน่ะจ้ะ อ๋อตายตายให้ข่อยหัวซะเถอะข่อยละสิให้ข่อยหัวอะไรก็ได้ ใส่ไปได้เห็นบ่ใส่ไปโลดพี่น้องไปกินเหมือนว่าล่ะบัดนี้ บ่แม่นกินหมดอันเรื่องเรื่องกินเบิดมันกินหมดอยู่แต่ว่ามันสิอันพันได้บ่เท่านั้นล่ะ พันบ่ได้แล้วแต่เธอเถอะนี่ล่ะเอา เอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ย อย่าด่าข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยด่าโลด ด่าข่อยก็ก็ฮักคือเก่าน่ะ ออกผิดพี่น้องออกผิด ไม่ได้จากหน้าที่เราล่ะโอ้พอมากกว่าก็อยากหัวเจ้าของเป็นบ้าเป็นบอเดี๋ยวขอเทนมก่อนพี่น้อง สลัดนมก่อย นมค่อยอยู่ไหน นี่ ข่อยสิพันได้บ่เห็นบ่พันบ่ได้ก็แล้วแต่เธอ นี่นมมันเป็นแบบเปิดมันสิพี่น้องแบบเปิดเปิดว่าเปิดง่ายง่ายนี่เห็นบ่ นม ใส่ไปเลย อันนมกล่องนี้ได้สองแก้วสองแก้วใหญ่ๆเต็มๆมามากินอันแลบน้ำกันมานี่ กินแลบกินแลบกินแลบ สิกล้วยกล้องนะบัดเนี้ยก็สิลองเห็นว่าสิได้โดนบ่อันอันนี้ว่ามันตัดไปแล้วบ่อย่าเพิ่งตัดเด้เดี๋ยวเราให้อวยกล้องก่อนให้ก่อนสร้างขี้มูกซะสองพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอย่างบ่น้ำมูกมันไหลพี่น้องอย่าด่าข่อยเด้อ ฮักข่อยไว้ได้จ้าเด้อฮักข่อยไว้ข่อยกันสิละจ้าบ้านๆปั๊มๆเปื้อเปื้อ อือฮะ สั่งไม่แห้งหรอกขี้มูก ปั๊มๆเปื้อเปื้อพี่น้องเอ้ย มาให้มาบัดนี้กินข้าวน้ำข่อย เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยอวยกล้องก่อนพี่น้อง อวยกล้องอวยกล้อง พ่อใหญ่อยู่ห้องคอม นี่มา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 กินน้ำข่อยบัดนี้ เอิ้นยากหลายพวกเจ้า ได้จากนาทีเราตั้งแต่พอเฮ็ดเล็บสิบสามนาทีแล้วพี่น้อง สิบสามนาทีสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบแล้วโอเคเขาสิกินแล้ว เห็นชัดพ่อใหญ่เห็นความงามเหมือนชัดบ่เห็นชัดอยู่หรอกมั้งเนาะ เดี๋ยวก็ไปตรวจมึงอีกว่ามันอันเห็นเราเห็นหัวข่อยบ่ตั้งกล้องบ่อันนั้น อืมเดี๋ยวเห็นอยู่จ้ะเดี๋ยวเห็นอยู่ บัดนี้นี่เราก็เอิ้นแลบพี่น้องพันเข้าไปนี่เห็นบ่แล้วเห็นชัดบ่พันพันพี่น้องพัน พันเข้าไปแล้วมันพันบ่ได้มันใส่หลายโพด นี่เราก็เฮ็ดให้พ่อใหญ่กินจังซี่ล่ะจ้ะคันพ่อใหญ่เพิ่นมักจังซี่ก็เฮ็ดให้เพิ่นจังซี่เพิ่นมักใส่ทูน่าก็เฮ็ดให้เพิ่นแบบทูน่า อืมเห็นบ่ มันอ้วนเด้นี่เฮ็ดอันนี้ แต่ว่าคันใส่ผักหลายก็บ่อ้วนดอก อืมต้องกินผักหลายๆพี่น้องจังบ่อ้วน พ่อใหญ่เพิ่นลดความอ้วนเพิ่นว่าเพิ่นลดความอ้วนกินจังซี่ล่ะ เพิ่นก็ลดแล้วเด้เพิ่นลดได้หลายกิโลแล้วพี่น้องอืม เพราะหยังรู้ว่าพากันเพิ่นออกกำลังกาย ยามมื้อแลงเพิ่นก็ก็ยามมื้อแลงเพิ่นก็อีหล่าเพิ่นก็พากันออกกำลังกายยืดพื้นมาจ้ะอืมยืดพื้นแข่งกันกับอีหล่ายามมื้อแลง ยามมื้อเว้นก็ข่อยกับพ่อใหญ่ก็พากันไปย่างข่อยยืดพื้นบ่ได้พี่น้องข่อยเฒ่าแล้ว <laughs> ข่อยบ่มีแฮง อืม อืม ครับ อืม ไปกระดาษทิชชู่คนนี้เขาลืม ใส่ไปอีกแล้ว อืม มาลากกินของข่อยแล้วข่อยว่างเลยเนี่ย นั่งเบิ่งสือหามลากกินของข่อยข่อยใส่ของเก่าบ่ได้ ยังก็อืม อืมโอเค แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บมันมันพี่น้องมันมันน้ำครีมมันที่เขาทานั่นแหละ ครีมมันที่ข่อยให้พวกเจ้าเบิ้งนั่นแหละ นั่นแหละ แซ่บโอ้แซ่บแซ่บแซ่บกันถ้าไปซื้อเขากินนี่เขาเฮ็ดให้เฮาใส่ให้เฮาหน่อยๆบัดนี้เขาสิพันเป็นอร่อยอร่อยเฮาอืมบัดของข่อยมันสิมีบ่ เป็นผักเป็นซีนเป็นเนื้อเป็นอิหยังก็ว่ากันไปอืม อืม แซ่บ กินอันนี้อิ่มแล้วข่อยก็สิอั่น ยำมะม่วงกินพี่น้องอืม อืมอืม อืมแซ่บ แซ่บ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 นะ น้ำมันย่อยออกน้ำแครอทย่อยออก ให้กินคือข่อยเด้อ อืมแซ่บ น้ำแครอทมันย่อยออก มันนัวอย่างมันแซ่บ จะบังคับ มันชัดไหมจ๊ะ แฟนคลับว่า อันนี้เห็นว่าค่อยชัดเขาเฮ็ดดีเลยย่ายกันเนาะอืม ค่อยก็ว่าเห็นชัดอยู่เด้ มันก็บ่ฮู้คือกันเนาะจ้ะเนาะแฟนคลับเพิ่นคนก็ว่าชัดชัดอืม แต่ว่าอันนี้มันเฮ็ดยาวมันบ่แม่นเฮ็ดดีอืมคันเฮ็ดประมาณสิบเจ็ดนาทีน่ะเฮ็ดดีเพิ่นว่า อืม อืม กินหยังก็กินซุปหมกคือเก่าล่ะจ้ะอืม อืมแซ่บเนาะ แซ่บแห้ง ผักมันหลายอืม นัวอืมนัวแซ่บ เป็นข้างแล้ว อืม อืม พวกเจ้ากินคือข่อยบ่อยู่บ้านบ่อืมกินโลดพี่น้องมันแซ่บอืม กินอะไรก็กินไปโลดเนาะมันแซ่บเนาะ ว่าจะเฮ็ดให้มันสะอาดมันบ่ท้องเสียอืม คันเฮ็ดบ่สะอาดแล้วท้องเสียพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บ อืมเหี่ยออกกับมี หยิบใส่คือเก่า อืมเนาะ โผล่โผล่ให้ มื้อแลงสิเฮ็ดต้มยำให้พ่อใหญ่กิน ต้มยำไก่อยากกินต้มยำแล้วกัน แซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีอืม แซ่บอีหลีเหรอ ไปเฮ็ดกินเด้อไปเฮ็ดคือข่อยเด้ออืมนัวแซ่บ อืม แล้วก็อัน ยี่ห้ออันนี้ข่อยก็ให้เบิ่งแล้วอืมอันที่เป็นเนยเป็นครีมนี่ข่อยก็ให้เบิ่งแล้วไปซื้อมาแล้วผักผักแล้วแต่สิใส่ใส่ผักอีหยังได้หมดเนาะใส่ผักเดี๋ยวแต่สิใส่ใส่อัน ใส่อัน เอ่อ คับสิกันไหมจ้ะบักพริกหวานก็ใส่ได้เด้อจ้ะเด้อแต่ว่าข่อยบ่ใส่มันหลายแล้วไงอืม มันหลายแล้ว ผักทุกสิ่งทุกอย่างก็ใส่ได้อืมกะหล่ำปีก็ใส่ได้อืมแล้วแต่สิเฮาสิมักนะใส่ไปเลย อืม แซ่บ เหี่ย ข้างนี้แบบ มันจะเป็นมาข้างในมันเบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างในมันจะชัด สุดยอดพี่น้องเอ้ย กระดาษทิชชู่ตกก็มี กราบมันเดี๋ยวค่อยเก็บเอา อืมแบบ แต่โพดแต่โพด ล้ำแต่ล้ำว่ะอืม อืม ที่น้องหอดแก้ม แก้มงามข่อยเลอะหมด แบบ เอ๊ะ อืม กินข้าวกินให้กินอุบาท มาชน อืม อืม แซ่บคัก ใส่ไก่ก็ได้นะจ๊ะเด้อใส่ไก่ใส่ปลาก็ได้อืม พวกตอน ไก่ที่เฮาไก่ต้มไหมจ้ะไก่ต้มหรือไก่หนึ่งนะไก่หนึ่งนะเฮาหนึ่งเฮาสีกสิ้นมันออกมาอืม สีกสิ้น มันเอามาใส่ ปลาคือกันปลาที่เฮาย่างไหมจ้ะปลา นี่แหละปลาที่เฮาย่างปลาอหย่างก็สามารถใส่รสจ้ะเงินบ่เป็นหยังมันแซ่บอืมเสียคนที่เขาเฮ็ดมาแล้วอืมแซ่บ แซ่บเนาะ อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้อง เลือดจะแม่นแต่น น้ำไหลก็ได้ ไม่ได้เห็นบ่ เก่งบ่ ข้าวเดียว นี่มาเคิงทองแล้วนี่ จะไปตำมะม่วงกินอยู่ อืม ว่าอะไร ล้างมือก่อน ล้างมือก่อนพี่น้อง มือเหนียวมือเหนียว อืมก่อนเลย ลิปสติกติดแก้ว ย่ำไหนก็ได้ โอ้ยแสบคักพี่น้องเอ้ย แสบคักแสบพี่รอเนี่ย พี่น้องแฟนคลับ พี่น้องแฟนคลับบอกว่า บอกเมื่อวานนี่ข่อยอ่าเห็นคอมเมนต์เมื่อวานข่อยก็ตอบเล่าไปแล้วล่ะว่า ยายไม่เห็นตอบคอมเมนต์เลยว่าซั่นว่า อัน ตอบอยู่จ้าตอบสิพยายามตอบทุกคนนะจ้าเพราะว่าข่อยตอบคอมเมนต์ค้าง อันคอมเมนต์ข่อยตอบค้างไว้อันเอ้ยเว้าจังได๋ถูกเนาะบัดนี้อันคอมเมนต์ที่ยังบ่ทันได้ตอบแม่จ้าที่คอมเมนต์เก่าที่คอมเมนต์ใหม่ที่บ่ทันได้ตอบก็เพราะหยังรู้บ่ อันมันช็อตตรงที่ว่าตอนที่ข่อยไปเที่ยวแม่จ้าตอนที่ไปเที่ยวข่อยบ่ค่อยได้ตอบเนาะจ้าเนาะเพราะว่าไปเที่ยวเนาะจ้าเนาะก็เลยก็เลยบ่ค่อยได้ตอบบัดนี้บัดนี้มันก็เลยมีคอมเมนต์มาหลายก็ตอบบ่ทันก็อย่าด่าข่อยเด้อจ้าเด้อหากข่อยว่าข่อยตอบทุกคนนะจ้าข่อยก็เดี๋ยวนี้ข่อยก็ไล่ตอบอยู่จ้าไล่ตอบข่อยสิบ่ให้พลาดเด้อจ้าแต่ว่าคันบ่เห็นตอบก็ก็รอก่อนเด้อจ้าเด้อตอบซุคนจ้าฮักซุคนเท่าๆกัน อืมเป็นคนที่ฮักข่อยหรือคนที่บ่ฮักข่อยคนที่อ่าด่าข่อยเรื่องใดข่อยก็ฮักคือเก่าจ้าตอบมาเลยอ้นเขียนมาเลยเด้อจ้าเด้อเขียนมาโลดคนที่ด่าข่อยก็ได้อืมก็เขียนมาโลดข่อยก็สิ ตอบคือเก่าล่ะจ้าอืม ฮักซุคน ก็ท่านตอบซ่าก็อย่าอย่าว่าเด้อจ้ะเด้อ เด้อจ้าเด้ออย่าด่าข่อยเด้อด่าโลดคันบ่ขี้คร้านเดี๋ยวพวกเจ้าขี้คร้านพวกเจ้าก็เซาเองดอกแม่นบ่ล่ะจ้า แม่นบ่อืมก็ซ้ำชั่วโมงบ่ก่อน แม่นบ่ อืม อย่าด่าข่อยเด้อล่ะ จมูกมันไหลพี่น้องอืม แซ่บ ก็พยายามตอบสุคนนะจ้าเพราะว่า อัน มันช็อตเนาะตอนที่ไปเที่ยวนั่นบ่จ้าไปเที่ยวมันก็บ่ค่อยได้ตอบแม่นบ่ล่ะ อืมมีแต่เฮ็ดวิดีโอแล้วก็ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่เฮ็ดวิดีโอมาพวกเจ้าเบิ่งก็บ่มีเวลาตอบยามมื้อคืนก็พากันไปเที่ยวกลับมาดึกๆดื่นๆก็เมื่อยก็หลับจังซี้แหมจ้ะตื่นสวยพอตื่นมาก็ไปกินข้าวก็ไปเที่ยวกับพ่อใหญ่กับหมู่ซี้มันก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลาตอบแหมจ้ะก็สิพยายามตอบ ก็ จังไดก็ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุคนเนาะจ้ะเนาะที่ที่เขามาเบิ่งที่ให้กำลังใจที่อ่าทุกสิ่งทุกอย่างอะจ้ะทุกสิ่งทุกอย่าง เอ่อสำหรับอ่าคอมเมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่คอมเมนต์มานะจ้ะขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงขอบคุณอีหลีอีหลอขอบคุณสุขุสุคนขอบคุณกระดอกกระแดนะเจ้าเนาะ ขอบคุณ มากๆขอบคุณจริงๆขอบคุณอีหลีอีหลอ อืมขอบคุณจัดหนักหน่อยเจ้าเนาะสำหรับแฟนคลับสุขุสุคนที่เขามาเบิง ที่เขามากดติดตามให้ที่ ที่ยังบ่ติดตามหรือที่เขามาเบิงที่เป็นแฟนคลับที่บ่เป็นแฟนคลับที่คอมเมนต์ที่บ่คอมเมนต์ที่กดชอบกดบ่ชอบหยังก็ขอบคุณสุขุสุคนขอบคุณอีหลีอีหลอขอบคุณจ